ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอเกม MU นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับซึ่งตัวของคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวของระบบนะครับเส้นทางปรมาจารย์ใช่ไหมนะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยคือเราจะอัพกันยังไงดีนะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมเอาโลโก้ออกแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามีคนบอกว่ามันบังนะครับก็เดี๋ยวเอาออกให้นะครับโอเคสำหรับตัวของระบบปรมาจารย์นะครับหรือว่าพรสวรรค์ปรมาจารย์นั่นเองนะครับอาชีพหลอดเนี่ยนะครับเราจะอัพยังไงบ้างนะครับก็มีทุกอาชีพเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าไอตัวของสายแต่ละอาชีพเนี่ยคือผมก็หามาไม่ครบนะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือมีแบบว่าคร่าวๆอะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างตัวของ Knight อะไรเงี้ยนะครับคือ Knight เนี่ยหาโคตรยากเลยนะครับคือผมไปหาของเกาหลีมานะครับคือแบบหาไม่ค่อยเจอนะครับฝรั่งเนี่ยก็เพิ่งเข้าด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาแค่ประมาณเดือนเดียวนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะอัพได้น้อยเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยไปหาของเกาหลีมานะครับซึ่งก็หามาได้นะครับแต่ว่ามันอัพน้อยนะครับเลเวลที่เขาอัพอะของอาชีพ Knight นะครับส่วนตัวของอาชีพอื่นเนี่ยอัพมาเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังหามาไม่ครบนะครับอย่างเช่นตัวของเอลแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของหลอดสายบัญชาการใช่ไหมนะครับผมก็ไม่ได้ไปหามานะครับผมจะหามาแค่สายที่ผมเล่นเท่านั้นนะครับตัวของหลอดนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครที่เล่นตัวของสายบัญชาการนะครับก็ลองอ่าน skill ดูแล้วกันนะครับว่าตัวเองอยากจะอัพอะไรไปทางไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นห้าวหาญเนี่ยนะครับก็มีให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเขาอัพอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นตัวของหลอดนะครับสายพลังนะครับเขาอัพอะไรบ้างนะครับมาเริ่มดูกันนะครับก็จะอัพเป็นตัวของแม่นยำนะครับ10นะครับแล้วก็ตัวของ damage สูงสุดนะครับ10นะครับแล้วก็ skill นะครับอันนี้คืออัพมันต้องอัพอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านนะครับผมนะก็อัพเอาไว้ประมาณ4นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของพวก stack พวกนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับนี่ซึ่งตัวของอันนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับของ strength ให้นะน่าจะนับจากค่า strength นะครับเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับก็อัพไปเลยนะครับ10นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็น damage combo นะครับจะเพิ่ม damage combo ให้นะครับก็อัพไปเลย10เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นวิ่งไว นะครับเป็นทางผ่านเช่นเดียวกันนะครับก็อัพไว้ประมาณ4นะครับที่เหลือก็จะเป็น skill หลักของเรานะครับจะมีตัวของ skill โซ่นะครับมี skill นกดำนะแล้วก็จะมีตัวของ skill 3แฉกนะครับก็อัพ10หมดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของ skill พายุนะอ่ะก็อัพไว้3นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวของอาชีพหลอดนะครับผมนะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของนักเวทนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของนักเวทนั่นเองนะครับนักเวทอัพอะไรบ้างนะครับก็นี่เลยนะครับซึ่งเขาก็จะเลือกเป็นตัวของสายข้างบนนะครับเป็นสายข้างบนนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านักเวทเป็นสายอะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็อัพแม่นยำ10นะครับแล้วก็โจมตีสูงสุด10นะครับแล้วก็โจมตีต่ำสุดนะครับอัพไป10นะครับแล้วก็อัพ skill นี้นะครับเป็นทางผ่านนะเลเวล4นะครับแล้วก็อีก2 skill นี้ก็อัพเต็มเหมือนกันนะครับ10 10นะแล้วก็อันนี้ก็ทางผ่านเช่นเดียวกันนะครับอัพไว้4นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่เหลือนะครับอัพไว้10ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวของ skill นี้นะครับอัพไว้4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ wizard นะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของนักธนูกันบ้างอันนี้จะเป็นเอลบูนะครับผมนะเอลบูนะครับก็ขออภัยด้วยที่หาเอลแสงไม่เจอนะครับเพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับใครที่มีก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าไปหาดูข้อมูลจากไหนอะไรเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวของธนูนะครับสายบูนะครับก็อัพแม่นยำ10นะครับโจมตีสูงสุด10นะครับแล้วก็เป็นทางผ่านนะครับ skill นี้เลเวล3นะครับที่เหลือก็เป็นเลเวล10หมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางผ่านเช่นเดียวกันนะครับเลเวล2นะแล้วก็มาอัพ skill ตัวนี้นะครับ10นะครับแล้วก็3แฉกใช่ไหมนะครับอัพไว้5นะครับแล้วก็ไปอัพตัวของ skill นี้นั่นเองนะครับไม่รู้ว่า skill ล่างเนี่ยต้องอัพหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าแต้มเขาพอหรือเปล่าแต่ว่าก็อัพไว้เยอะอยู่นะครับก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของธนูเอลบูนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ magic กันบ้างนะครับ magic เนี่ยมีให้ครบเลยนะครับก็ถือว่าดวงดีนะครับมีให้ครบเลยนะครับมีตัวของสายดาบสายเวทนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของสายเวทนะครับก็อัพแม่นยำ10นะครับโจมตีสูงสุดเนี่ย10นะครับแล้วก็ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเพิ่งมาเริ่มอัพทีหลังนะครับก็อัพไว้แค่1นะครับแล้วเราก็ไปไล่อัพไอ้พวกนี้ได้นะครับก็อัพตัวของ skill ไฟมาเป็นทางผ่านนะครับเป็นเลเวล3นะครับแล้วก็2อันนี้เนี่ยนะครับอัพเต็มหมดเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับไอ้ skill ตรงกลางเนี่ยเขาจะอัพเต็มกันทุกอาชีพเลยนะครับไอ้2 skill เนี่ยนะครับก็แสดงว่ามันสำคัญมากนะครับผมนะแล้วก็อัพตัวของ skill นี้เป็นทางผ่านนะครับผมนะแล้วก็มาอัพ skill คล้ายๆ skill ฟ้าผ่าหรือเปล่านะครับเนี่ยอัพตัวของ skill นี้นะครับ10นะครับแล้วก็ไอตัวของ skill ตัวนี้นะครับ10เหมือนกันนะครับแล้วก็ skill ไฟเนี่ยอัพไปแค่1นะครับแล้วก็อัพเป็นตัวของ skill นี้นะครับ3นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นตัวของ magic นะครับสายเวทนะครับย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นตัวของ magic สายเวทนะครับเพราะว่ารูป skill เนี่ยมันคล้ายกับตัวของ wizard ใช่ไหมนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ magic นะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวของเมสายดาบนะครับผมเมสายดาบนะครับก็อัพอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับจะอัพเป็นตัวของแม่นยำ10นะครับแล้วก็โจมตีสูงสุดเนี่ย10นะครับแล้วก็อัพตัวของ skill นี้นะครับเป็นทางผ่านมานะครับแล้วเราก็อัพตรงกลางนะครับ10 10นั่นเองนะครับหลังจากที่เราอัพ2อันนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาอัพตรงนี้เป็นทางผ่านนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับจะมีตัวของรูปดาบนะครับ10นะแล้วก็ skill สายฟ้านะอันนี้นะครับเป็น10เหมือนกันนะครับส่วน skill นี้ก็ อัพไว้แค่3นะครับแล้วก็ไปอัพตัวของ skill นี้นะครับ3นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ magic สายดาบนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Knight นะครับนี่ก็จะเป็นตัวของ Knight นะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Knight เนี่ยผมหาแบบหาเยอะจริงๆนะครับคือมันหาไม่เจอนะสุดท้ายก็มาเจอแค่นี้นะครับก็ขออภัยด้วยละกันนะครับอันนี้เนี่ยที่ผมดูเนี่ยเขาอัพเป็นดาบโล่นะครับซึ่งถ้าเป็นสายโจมตีเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า Knight ต้องอัพอะไรบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับคือหามาได้แค่นี้นะอ่ะถ้าใครที่อยากจะรู้ลึกกว่านี้นะครับก็ต้องลองไปหาดูเอาเองแล้วแหละคือผมก็หาไม่เจอจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของเกาหลีนะครับซึ่งตัวของ Level Mart เนี่ยนะครับก็ถือว่าพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับก็อ่ะเขาอัพอะไรบ้างนะครับก็จะอัพตามนี้เลยนะครับก็ลองดูได้นะครับอันนี้จะเป็นสายดาบโล่นะครับผมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับเราก็สามารถเลือกใช้สลับกันได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราเล่นสายดาบคู่ใช่ไหม damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาใช้ตัวของมาที่เป็นดาบโล่ได้นะครับผมนะคือเขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าเอ้ยถ้าเราเล่นสายดาบคู่ปุ๊บเราจะต้องไปอัพตัวของมาดาบคู่อะไรเงี้ยนะครับเขาไม่ได้ fix เอาไว้ให้นะครับคือเราก็สามารถที่จะเล่นดาบคู่ได้แล้วก็มาอัพมาเป็นป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าตัวเองจะบิวตัวของมาร์ของอาชีพของตัวเองเนี่ยยังไงนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับตัวของมาร์ทเนี่ยที่ผมหามาได้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปนะครับส่วนตัวของคลิปนี้นะก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลาทุกคนกันไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ